ตอนที่ 3หานชิงหลินสิ้นชีพ คืนวันผ่านไปอย่างรวดเร็ว งานแต่งที่ถูกจัดอย่างเร่งรีบก็ใกล้ถึงเวลาเต็มที จางฉวนโกรธชิงหลินย่อมสมควรแล้ว เพราะนางอยู่กับกงหนิวผู้นั้นทั้งคืนจริงๆ แต่จางฉวนก็ยังยอมแต่งงานเพื่อปกป้องชื่อเสียงของนาง ชิงหลินจึงคิดว่า เรื่องของเขากับน้องสาว นางพร้อมให้อภัยอีกฝ่ายเช่นกัน ทั้งยังคิดเอาไว้ว่าจะยินยอมให้เขาแต่งชิงลี่เป็นอนุอีกด้วย เพื่อความสุขของสามี นางต้องทนทุกข์ก็ไม่เป็นไร แค่เขาพึงพอใจไม่รังเกียจนาง ชิงหลินคิดอย่างใจกว้าง เป็นสตรีจิตใจงดงาม มองทุกสิ่งในแง่ดี ไม่มีความคิดเป็นอื่นกับบิดามารดาและน้องสาวตลอดจนชายคนรัก พิธีแต่งงานเกิดขึ้นไม่กี่วันถัดมา ชิงหลินในชุดเจ้าสาว คลุมหน้าด้วยผ้ามงคล ปกปิดใบหน้าสีชาติ อมยิ้มอย่างมีความสุข ขบวนงานแต่งไม่ใหญ่มากนัก ผู้ที่มาร่วมคือชาวบ้านที่พร้อมใจกันมาเป็นพยาน ชิงหลินมองเห็นรอบทิศไม่ชัดเจน เพราะมีผ้าคลุมหน้าบดบังสายตาตลอดเวลา อีกทั้งหลังจากจิบชาหอมไปหลายถ้วย เพื่อลดอาการตื่นเต้น ก็รู้สึกมึนงงไม่น้อย พิธีการดำเนินไป เสียงเซ็งแซ่แสดงความยินดีดังระงมอยู่รอบกายไม่ขาดสาย ชิงหลินรู้สึกสองหูอื้ออึง สมองขาวโพลน รับรู้สิ่งใดไม่ชัดเจนสักเท่าใด กระทั่งถูกมารดาและน้องสาวพาไปนั่งยังห้องหอ ที่รู้สึกว่าไม่คุ้นเคยเอาเสียเลย แปลกประหลาดเหลือเกินทว่ายังไม่ทันทำความเข้าใจอันใดมากนัก เสียงพูดคุยไม่กี่ประโยคของคนรอบข้างก็สิ้นสุดลง เจ้าบ่าวเดินเข้ามา ทุกคนออกไป คงเหลือเพียงเจ้าสาว ชิงหลินนั่งตื่นเต้นอยู่บนเตียงมงคล ได้กลิ่นเหล้าคละคลุ้งก็อมยิ้มขัดเขิน จางฉวนคงถูกกลั่นแกล้งไม่ใช่น้อย เมื่อเอียงหูฟังยังได้ยินผู้คนยืนอยู่นอกห้องหอเต็มไปหมด ธรรมเนียมของหมู่บ้านผิงเหยียนในคืนเข้าหอ ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวล้วนเฝ้าอยู่รายรอบเพื่อเป็นพยานคู่รัก ให้ผ่านคืนวสันต์ไปอย่างราบรื่น ชิงหลินยิ่งใจเต้นระส่ำรุนแรง วันนี้นางพร้อมแล้วที่จะมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้จางฉวน จะไม่เกี่ยงงอนบ่ายเบี่ยงแม้แต่นิดเดียวทว่าสวรรค์ช่างไร้เมตตา เมื่อผ้าคลุมหน้าถูกเปิดออกท่ามกลางความมืดสลัวยามราตรี เจ้าบ่าวที่ชิงหลินได้เห็นกลับไม่ใช่ชายคนรักที่รอคอย บุรุษชุดแดงตรงหน้าไม่ใช่จางฉวน แต่เขาคือกงหนิว เป็นชายผู้ช่วยชีวิตนางจากการตกน้ำ ทั่วร่างระหงแข็งทื่อเป็นท่อนไม้ ปากอ้า ตาค้าง พริบตาก็เผยความรังเกียจฉายชัดเต็มดวงหน้า ต้องไม่ใช่ เจ้าบ่าวของนางคือจางฉวนเท่านั้น ชิงหลินไม่เคยมีแม้แต่เศษเสี้ยวความคิดที่จะได้บุรุษอัปลักษณ์ผู้นี้เป็นสามี นางจึงตกใจมาก ยังไม่ทันเอ่ยปากอุทาน ก็เห็นบุรุษตัวโตสูงใหญ่ น่าเกลียดน่ากลัวดูไม่ได้ กำลังแนบชิดเข้ามา ทั้งรวดเร็วและรวบรัด สายตาของเขาร้อนแรง ลักษณะเป็นชายกักขฬะชัดเจน ท่าทางยิ่งน่ากลัว ประหนึ่งภูตผีจากปรภพกระนั้น ใบหน้าภายใต้หนวดเคราเขียวครึ้ม แดงก่ำจนกลายเป็นดำคล้ำไม่น่ามอง เขาไม่ต่างจากพวกป่าเถื่อนหรือโจรชั่วปล้นชิงเลยสักนิด และที่สำคัญ ยามนี้ยังมีกิริยาไม่ต่างจากผู้ร้ายฆ่าข่มขืน แรกเริ่มชิงหลินเบิกตากว้าง อึดใจก็แตกตื่นผวาเฮือก เพราะได้ยินเสียงหอบหายใจฟืดฟาดจากชายตรงหน้า รับรู้ได้ถึงลมหายใจหอบหนัก ท่าทางหื่นกระหาย คล้ายเสือร้ายผู้หิวโหยที่อดอยากปากแห้งมาเนิ่นนาน ไม่ช้า ฝ่ามือหนาก็ตะปบเข้ามาที่เอว ดวงตาบุรุษภายใต้แสงเทียนสีแดง คล้ายมีเปลวเพลิงพร้อมแผดเผา ชิงหลินเห็นไฟราคะลุกโชนอยู่ในนั้น ความร้อนเร่าพลันครอบคลุมรอบกายนาง ชิงหลินรับรู้ความหยาบกร้านของฝ่ามือร้อนกรุ่นคู่นั้น ที่ล่วงเข้ามาในสาบเสื้อ บีบเคล้นเนินอกอย่างหยาบคาย อึดใจก็กระชากจนขาดวิ่นอย่างป่าเถื่อนโหดร้าย เสียงแควกๆติดต่อกันไม่กี่ครา เนื้อนางก็เปล่าเปลือย เอี้ยมตัวเล็กอันเป็นปราการสุดท้ายพลันหลุดลอยไปไกล ชิงหลินรู้สึกว่าหน้าอกเย็นวาบ จากนั้นก็มีกายหยาบกระด้างทาบทับลงมา เนื้อตัวของกงหนิวร้อนมาก แทบจะลวกผิวของนางให้มอดไหม้ เขามีลำตัวหนาใหญ่และหนักมาก ครู่ต่อมาขาเล็กของชิงหลินก็ถูกบังคับให้แยกออกด้วยท่อนขาใหญ่แข็งแรงของกงหนิว พริบตาจากนั้น ความร้อนแข็งขึงก็สอดแทรกเบียดเสียดเข้ามาในกายสาว ชิงหลินกรีดร้องลั่นด้วยความขยะแขยง นางรู้สึกเจ็บมาก น้ำตาไหลพรากอาบสองแก้มราวหาฝน ทว่ากงหนิวก็ยังไร้วี่แววว่าจะหยุดยั้ง เขายังคงกระทำสิ่งที่เรียกว่ากระหน่ำอย่างเอาแต่ใจ ทั้งป่าเถื่อนรุนแรงและโหดร้าย ภายในห้องคับแคบ บนเตียงมงคล เสียงครางแหบต่ำดังประสานเสียงครวญสะอื้นให้ ชายร่างหนาถอนแท่งเหล็กร้อนผ่ากลางกายสาวออกไป แล้วแทงเข้ามาใหม่เข้าออกอยู่เช่นนั้นโดยไม่สนใจคนใต้ร่าง ที่พยายามดิ้นพล่าน มือใหญ่ของเขาจับตรึงสองมือเล็กนุ่มของนางเอาไว้เหนือศีรษะอย่างแน่นหนา ยึดสะโพกงามด้วยการสะบัดเอวสอบโจรจ้วงตอกตรึงอย่างหยาบคาย เคลื่อนไหวบนร่างนางอย่างดุดัน เดิมทีชิงหลินหายใจไม่ออกที่ถูกทาบทับ ทว่ายามนี้นางกลับหายใจกระชั้นถี่แรงเร็ว บางจังหวะยังหายใจไม่ทัน ทำได้เพียงครางกระเสาดังลั่น คำว่าแทบขาดใจกำลังเกิดขึ้นอย่างทรมานแสนสาหัส ได้ยินเพียงเสียงครางแหบต่ำจากชายใจหยาบ กลบเสียงร่ำไห้ของตนจนสิ้น สาวน้อยสัมผัสได้ถึงความกลัวและรังเกียจที่สุดในชีวิต บุรุษอัปลักษณ์ที่กำลังขับเคลื่อนตัวบนกายนาง คือเสือร้ายผู้หยาบคายหิวกระหายอย่างแท้จริง มันผู้นี้ตักตวงจากนางอย่างไร้ซึ่งความปราณี บางทีคำว่าขืนใจยังน้อยไป ราตรียืดยาวว่าสันแสนสั้น ชิงหลินล้วนคิดว่าผิดมหันต์ อันที่จริงควรเป็น ราตรียืนยาว นรกนิรันดร์เพราะว่านางกำลังถูกเสือร้ายขย้ำทั้งคืน ยามสายวันต่อมา บนเตียงนอนสีแดงที่คลุมทับด้วยผ้าสีขาว มีร่างอรชรเปล่าเปลือยนอนอย่างเดียวดายไร้ร่างสามีเคียงข้าง ทั่วเรือนกายนางเต็มไปด้วยริ้วสีแดงเป็นจ้ำและรอยฟันขบกัด ชิงหลินตื่นขึ้นมานานแล้ว แต่ก็ยังร่ำไห้ไม่หยุด เรือนร่างสั่นสะท้านอย่างสิ้นหวัง สีหน้าซีดเผือดราวกับเลือดในกายถูกน้ำบนในทะเลสาบน้ำแข็งดูดกลืน ภาพของชายที่ครอบครองนางอย่างทารุณยังคงติดตา ความเดียดฉันชิงชังยังคงติดตรึงฝังแน่นในจิตใจ แทนที่จะได้เข้าหอกับบุรุษหล่อเหลา ซึ่งเขาคือคนที่ชอบ แต่กลับต้องเข้าหอกับบุรุษน่าเกลียดปานนั้น นางรังเกียจกงหนิวยิ่งนัก ขยะแขยงสิ้นดี ท้ายที่สุด สิ่งที่ทำให้ความรู้สึกของตนเองย่ำแย่ยิ่งกว่าคือ ความจริงที่ครอบครัวและชายคนรักกระทำ ก่อนหน้านี้ทั้งบิดามารดารวมถึงน้องสาวล้วนบอกกล่าวแก่นางว่า ให้เราเป็นเจ้าสาวของพี่จางฉวน เขาไม่ได้คิดจะถอนมั่นแต่อย่างใด ให้นางรออยู่ในเรือนอย่าออกไปไหน เดิมทีนางลองถามถึงความสัมพันธ์อันซ่อนร้อนของคู่มั่นกับน้องสาวแล้ว ทว่าชิงลี่กลับตอบกลับว่า พี่สาวคงตาฝาดไปเองแล้วเจ้าค่ะ แน่นอนว่านางไม่อาจเชื่อทว่าชิงลี่กลับร้องห่มร้องไห้จนเรื่องราวบานปลาย เรียกร้องสายตาตำหนิจากทุกคนในบ้าน ยามนั้นชิงลี่ยังเอ่ยฉะฉานว่า ข้าไม่มีส่วนใดเกี่ยวข้องกับคุณชายจางฉวน และไม่มีทางทำเช่นนั้นแน่นอน พี่สาวคือพี่ของข้านะ ข้าจะเฉือนใจพี่ได้อย่างไร ขอให้พี่สบายใจ เตรียมตัวเป็นภรรยาแสนดีให้สามีเท่านั้น อย่าคิดฟุ้งซ่านในเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เชียว สีหน้าจริงจัง วาจาหนักแน่น แววตาน่าเชื่อถือของชิงลี่ทำให้ทุกคนคิดว่าชิงหลินงี่เง่าไร้สาระ หึงหวงบุรุษกับน้องสาวได้อย่างน่าอาย บังเกิดความกดดันให้ชิงหลินต้องเชื่อชิงลี่จนหมดใจ ต่อมาทุกคนยังช่วยปลอบประโลมด้วยประโยคที่ว่า จะได้แต่งงานกับจางฉวนอยู่แล้ว ไม่ควรคิดเล็กคิดน้อยอะไรทั้งนั้น ยามนี้ยิ่งคิดยิ่งสะอื้นไห้ ความเสียใจเข้าถาโถมกระแทกห้วงอารมณ์ คล้ายคลื่นลูกใหญ่ม้วนตัวสูง แล้วโหมซัดอย่างรุนแรง นางถูกหลอก ทุกคนหลอกนาง ในสมองมีแต่คำถามว่าทำไมซ้ำๆ เหตุใดทุกคนถึงใจดำกับนางถึงเพียงนี้ ทำไมต้องทำร้ายกัน ทำไม หญิงสาวช้ำใจแทบกระอักเลือด และสรุปได้ถึงความเลือดเย็นของโชคชะตา ท้ายที่สุดก็นึกเกลียดตนเอง เกลียดที่ตนเองโง่เง่าไร้น้ำยา เกลียดที่ตนเองเกิดมาก็เป็นชิงหลิน เป็นสตรีที่สมควรตายไปเสีย ในเมื่อโลกนี้ไม่ยุติธรรม นางควรยุติมันเอง นางไม่อาจอยู่ได้อีกต่อไป ความอัปยศอดสูนี้นางไม่ขอแบกรับเอาไว้ ความแค้นใดๆ นางล้วนไม่ยินดีรับมัน ในเมื่ออดีตไม่อาจแก้ไข อนาคตไม่อาจก้าวเดินได้ไหว พอกันที ชีวิตอันแสนบัดซบ ชีวิตที่มีแต่ความเจ็บปวดตอบแทนความโง่เขลาเบาปัญญา ชิงหลินสบถหลายประโยคและคิดสั้นๆได้แค่นั้น ก่อนปิดเปลือกตาลงช้าๆ ใบหน้าขมขื่นสุดจะทน กล้ำกลืนความทรมานอันตกตะกอนเป็นลิ่มเลือดหนาทึบอัดแน่นไว้ในอก ไม่นานผ้าปูเตียงผืนยาวสีขาวกับคานเรือนจึงบรรจบ พร้อมปล่อยร่างระหงให้ลู่ลงตามน้ำหนักตัว ชิงหลินสิ้นลมหายใจในเวลาต่อมา บนคานเรือนในห้องหอ มีร่างระหงเปล่าเปลือยแขวนคอค้างเติ่ง แน่นิ่งไม่ขยับทว่าเพียงอึดใจ ร่างทั้งร่างนั้นกลับกระตุกเฮือก ทันทีที่ลืมตาอีกครา ซานซานรู้สึกหายใจไม่ออกจนลิ้นแน่นจุกปาก ผ้าขาวยิ่งรัดรึงที่ลำคอ พลันนั้นก็รู้สึกตัวและได้สติ หญิงสาวออกแรงเฮือกหนึ่ง เสือกมือทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ จับผ้าเอาไว้มั่น แล้วดันร่างตีลังกาขึ้น ใช้เรียวขาเกี่ยวกับขื่อคานไขว้เท้าทั้งสองข้างคล้องเอาไว้แน่น ขยับมือแก้ปมผ้าที่ลำคอโดยไว ก่อนจะทิ้งร่างดิ่งลงมากระแทกพื้นห้องเสียงดังตุบ ซานซานถึงกับจุก ร้องไม่ออก นอกจากจุกที่ท้อง ยังปวดตุบๆที่ส่วนสงวนของกายสาว หญิงสาวขมวดคิ้วโกรธกรุ่น นางไม่เข้าใจว่า เหตุใดเจ้าของร่างไม่ฆ่าตัวตายก่อนเข้าหอเล่า ให้ตายเถอะ